เอามี เอาเพิดมา เอาแพมเพิร์สมา เอาแพมเพิร์สมาใส่รถก่อน เอาเพิร์สมาใส่รถ เอามาใส่รถ มา เออ นั่น ลากมา ลากมา มาใส่รถเลย เต้า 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 ก่อยๆ ลง ก่อยๆ ลง เอาไปใส่รถเน่อ ใส่ในรถเน่อ ใส่รถเน่อ เฮ้ย แพมเพิร์สลูก ลูกหิ้วมาก่อน โฮมี่ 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 มันบ่แล้วตั๋วแน่ โฮมี่ โฮมี่ เอานี่ไปใส่รถแน่ โฮมี่ เอานี่ไปใส่รถบื้อๆ แน่ เร็ว ไปเร็ว มาเอาเร็ว โฮมี่ โฮมี่ นี่แน่ โฮมี่ มิชชั่นบ่คอมพลีตตั๋วแน่ โฮมี่ เอานี่ไปใส่รถก่อนลูก เอาไปใส่รถก่อน บ่ขึ้นเตื้อ เร็ว เร็ว นี่น่ะ แหมน้อยเดียว เออ เอาไปใส่รถก่อน ยกใส่รถ เอ้า โฮมี่ อ่ะ เร็ว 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 แล้วกะ ภารกิจลูกเนี่ย ฮะ โฮมี่ ภารกิจโฮมี่น่ะ นี่น่ะ โฮมี่บ่เอาแล้วกะ โฮมี่ อ่ะ แม่เอาหื้อใส่รถ อ่ะ มันหนักล่ะ หนักก่อ มันหนักก่อ หนัก หนักแม่นก่อลูก ฮะ อ่ะ เรียบร้อย ขอบคุณค่าแม่ก่อน แม่เอาใส่หื้อแน่ ค่าแม่ก่อนลูก ค่าแม่ก่อน ค่ะ จะขึ้นรถละอี้ โอเค